เคล็ดลับเวลาอยู่ในที่มืดนะครับ หรือว่าอยู่คนเดียวนะครับ พยายามฝึกจิตให้เข้มแข็งนะครับ เห็นอะไรพิจารณาดูให้ดีก่อนที่จะตกใจนะครับ อย่าตื่นตระหนกครับ อย่าให้จินตนาการมาหลอกตัวเองได้นะครับ ค่อยๆฝึกจิตครับ ไม่ใช่ว่าฝึกจะฝึกได้ภายในวันสองวันนะครับ ต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับสวัสดีครับเด็กๆ และในคลิปนี้นะครับ ล่าท้าผีนะครับของเราออกมาสำรวจอีกแล้วครับ ในคลิปนี้นะครับ แก๊งทิกเกอร์โชว์ของเรานะครับ พ่อโอเล่พามาสำรวจนะครับ แล้วก็เป็นการวัดจิตใจของแต่ละคนนะครับ วันนี้เส้นทางนี้นะครับ จะเป็นเส้นทางที่เข้าไปตรง กระท่อมปลายนานะครับ ก็จะผ่านหมู่บ้านคนครับ จากระยะทางห่างจากบ้านพ่อโอเล่นะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆลัดเลาะนะครับ ไปตามทางครับ ทางก็จะเป็น
ทางอย่างน่ากลัว
เป็นลูกรังผสมปูนครับนี่ครับ ดูทางที่จะเข้าไปนะครับ มืดตึ๊ดตือครับ
เหมือนรางรถไฟเลยครับ
อันนี้นะครับเอ่อพ่อโอเล่นะครับ มาสำรวจตอนกลางวันไว้แล้วนะครับ เส้นทางก็เลยกลางคืนก็เลยกล้าที่จะขับมาได้นะครับนะครับ เดี๋ยวพอไปใกล้ๆถึงครับ นี่ตรงนี้ก็จะมาเป็นทางเอ่อดินลูกรังอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นทางขึ้น
เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงที่กระท่อมปลายนานะครับ เดี๋ยวพ่อโอเล่จะ มาพูดคุยกันอีกทีนึงครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูบรรยากาศสองข้างทางก่อนนะครับ
พี่
และตอนนี้นะครับเด็กๆพ่อโอเล่นะครับ มาถึงตรงที่กระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมที่อยู่ตรงกลางนานะครับ
โอ้ย ใจ
นี่ครับ
ก็ไปฉายมาเกลือ
ปิดไฟฉายก่อนปิดไฟฉายก่อน
เดี๋ยวจะ ลงไปสำรวจนะครับที่ข้างล่างนะครับ
พี่นายความรู้สึกเป็นไงพี่นาย
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
โอ้ยนี่พี่ก็ชอบถาม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาสำรวจที่เอ่อตรงนี้เป็นกระท่อมนะครับ ที่อยู่กลางนาครับ ตอนนี้ไม่มีไม่มีการ ไม่มีใครมาใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นาแล้งหมดครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำครับ เลยไม่มีชาวนาทำนา กระท่อมนี่ก็เลยไม่มีการใช้งานครับ แล้วเดี๋ยวมาดู รอบๆก่อนนะครับ
อย่าดึงเสื้อพี่ดิ
ตรงแสงไฟตรงนี้นะครับ ที่พ่อส่องอยู่เนี่ยก็คือที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็นี่ครับตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นทุ่งที่กว้างมากเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่เสียงลมนะครับ แล้วก็เสียงจิ้งหรีดครับ ร้องดังมากครับ ตอนนี้นะครับพ่อโอเล่พยายามจะที่จะไม่เปิดไฟนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นเป้าสายตานะครับ ตอนนี้ก็คือจะพยายามทำตัวให้ ให้เงียบและให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่นี่มากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ นี่พ่อโอเล่จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆกับทางออกนะครับ เพราะว่าเอ่อเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ พวกเราจะได้ขึ้นรถเป็นที่ปลอดภัยไว้ได้ระดับหนึ่งนะครับ
พ่อห้ามชี้
ตอนนี้นะครับฟังนะครับ ฟังเสียงบรรยากาศโดยรอบนะครับ
เสียงไอ้โคก
ตอนนี้บรรยากาศ เสียงบรรยากาศเป็นใจมากเลยครับ ตอนนี้ ก็ไม่แน่นะครับ เด็กๆในค่ำคืนนี้นะครับ พวกเราอาจจะได้สัมผัสกับพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็เป็นได้
กูอยู่
<laughs> ทิกเกอร์บอกยิ่งกลัวอยู่ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็เด็กๆครับ ขอฝากหน่อย ถ้าอยากให้พวกเรานะครับ ออกมาพามาเที่ยวในค่ำคืนแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ มาเยอะๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ที่พ่อโอเล่พามาในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการ up level ขึ้นมาอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับ ของการฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกความเข้มแข็งของจิตใจนะครับ ตอนนี้ มาดูครับว่าในค่ำคืนนี้ครับ พวกเรานะครับจะได้สัมผัสกับสิ่ง สิ่งที่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องมาคอยติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับพ่อโอเล่จะตั้งกล้องไว้นะครับ มาคอยดูกันครับว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ
ก็กลับมานั่ง
ในวันนี้นะครับจะไม่มีการเดินสำรวจนะครับ วันนี้จะเป็นการนั่งสำรวจครับ มองไปในระยะไกลๆนะครับ มองหา เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าเห็นอะไรนะครับ ผิดปกติ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ขอกำลังใจครับ โดยการกดถูกใจนะครับ และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าเห็นอะไรที่ผิดปกตินะครับ คอมเมนต์กันบอกกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ชาวบ้านเห็นนะครับ เป็นไฟลอย เป็นไฟสีแดงครับ วิ่งลอยไปลอยมานะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ ก็คือบริเวณที่เราอยู่นี้นะครับ คือที่ชาวบ้านเห็นแล้วบอกต่อกันมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในค่ำคืนนี้ พวกเราจะได้เห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับพี่นาย พี่นายเริ่มมีปัญหานะครับ เพราะบรรยากาศตอนนี้ลมพัดเย็นมากครับ ตอนนี้
ไม่เอา
ตอนนี้ลมพัดเย็นมากจริงๆครับเด็ก
ดีวันที่สิบสาม
ๆนี่ครับ ตอนนี้ลีโอ ลีโอสังเกตไปที่ต้นตาลแล้วครับ
สระน้ำ
สังเกตไปที่ต้นตาลครับเด็ก
คนกลางแขนแล้วใส่หมวกอย่างเงี้ยครับ
แข่งเนี้ย
ๆ ดูครับ ดูครับ แต่ละคนเริ่มจินตนาการครับ เอ่อ จริงๆนะครับ เวลาที่เราเห็นอะไรในค่ำคืนนะครับ
เหนือจ๋าครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวพ่อโอเล่ ทิกเกอร์ ตอนนี้ทิกเกอร์ร้องไห้เลยครับ เพราะว่า บรรยากาศตอนนี้เป็นใจมากครับ อ่ะ ทิกเกอร์มานั่งใกล้ๆพ่อกับแม่ครับ
นั่งล้อมวง
อ่าเดี๋ยวพ่อ ในค่ำคืนนี้นะครับ พ่อพ่อโอเล่นะครับ จะบอกเคล็ดลับนะครับ เอ่อเวลาเราอยู่ในสถานที่ที่มืดและเงียบนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือจิตใจของเรานะครับ เราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง มองอะไรนะครับ พิจารณาให้ดีนะครับ เพราะว่าสมองคิด จิตเราเอาไปปรุงแต่ง แล้วก็หลอกตัวเองครับว่าสิ่งที่เห็นเป็นไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ พยายามนะครับ มองเพ่งไปให้ดีครับ ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ครับ ดูให้ดีนะครับ สิ่งที่เราเห็นมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเด็กๆนะครับที่ได้ซึมซับมาในเรื่องลี้ลับทุกอย่างครับ เกิดมาจากการหลอกจากผู้ใหญ่นะครับ คิดดูให้ดีนะครับ สิ่งลี้ลับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดมาจากการหลอกของผู้ใหญ่นะครับ หลอกเด็กนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นการปลูกฝังนะครับทำให้เด็กกลัวนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ โตขึ้นมาก็จะถูกหลอกมาแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องมีการมาฝึกนะครับ ฝึกสภาพจิตใจนะครับ ให้สามารถอยู่ได้ในที่มืดนะครับ เป็นการฝึกจิตที่ดีมากเลยครับ เด็กๆที่ดูอยู่นะครับ หรือว่าผู้ปกครองนะครับ สามารถเอาเคล็ดอันนี้นะครับ ไปฝึกบุตรหลานของท่านได้นะครับ ตอนนี้นะครับ แสงที่ส่องมานะครับ ก็จะมีแสงจากดวงจันทร์นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็นั่งสมาธิกันอยู่นะครับ บรรยากาศก็เพิ่มความเงียบสงบเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าไม่มีเสียงพูดคุยจากพวกเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือแต่สายตาจากกล้องนะครับ แล้วก็เด็กๆที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับพ่อเล่ที่ที่พ่อเล่บอกไว้นะครับ เคล็ดลับเวลาอยู่ในที่มืดนะครับ หรือว่าอยู่คนเดียวนะครับ พยายามฝึกจิตให้เข้มแข็งนะครับ เห็นอะไรพิจารณาดูให้ดีก่อนที่จะตกใจนะครับ อย่าตื่นตระหนกครับ อย่าให้จินตนาการมาหลอกตัวเองได้นะครับ ค่อยๆฝึกจิตครับ ไม่ใช่ว่าฝึก จะฝึกได้ภายในวันสองวันนะครับ ต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับ เห็นอะไรพิจารณาให้ดีนะครับ ดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ เด็กๆครับ และในค่ำคืนนี้ พวกเราต้องขอจบ การ สำรวจในครั้งนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบสามชั่วโมงแล้วครับ พวกเรายังไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้นะครับ แล้วก็เป็นเวลาดึกแล้ว ควรที่จะได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์ให้พวกเรานะครับ คลิปต่อไปนะครับ พอเล่จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
กล้องด้วยเลย
ตอนนี้นะครับ พวกเรามาถึงถนนสายใหญ่แล้วครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับ โชคดีนะครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย